สวัสดีครับ ช่องเกษตรในรั้วบ้าน ขอเสนอ
ครับนี่ก็คือกระถางต้นไม้เก่าๆนะครับ ที่ได้รับความรู้ครับจาก ป๋าแขกครับ ท่าน
แบ่งกันไป
จะไปอยู่ต่างจังหวัดแล้วนะครับ เกษียณแล้วนะครับ ก็เลยมอบมรดกตกทอดให้กับผมนะครับ เกษตรในรั้วบ้านชาแนลก็จะนำไปสืบสานต่อนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับป๋าแขกครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่อนุเคราะห์นะครับ ช่วยเหลือแบ่งปันกันนะครับ
พี่น้องเราของเก่าไม่เอาไปใช้มัน
ครับครับครับ คือพลูนะครับที่จะไปกินกับหมากนะครับพอดีป๋าก็มอบให้อีกนะครับ
มรดก
เดี๋ยวจะเอาไป ปลูกไว้เพราะว่าคุณแม่ผมก็ยังทานหมากอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ
มีแต่ของเก่าๆมันหมดแล้ว
โอเคครับ โอเค ขอบคุณมากครับผมครับ นี่ก็คือข้อมูลใหม่นะครับ ที่ผมได้รับทราบจากป๋าแขกนะครับก็คือผักหนามนะครับ เป็นพืชป่านะครับ ที่เราใช้ยอดกินกับลาบกับ ต้มลวกกินก็อร่อยครับ
ลวก
เดี๋ยวผมก็จะเอาไปขยายพันธุ์ดูนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตถอนเลยนะครับ เพราะว่าหลังจากนี้พื้นที่ตรงนี้ก็จะมีการพัฒนานะครับ ยังไงก็ต้องถอนอยู่ดีนะครับ โอเคครับ ได้แล้วครับ เดี๋ยวจะไปขยายพันธุ์ต่อครับ
เป็นผักพื้นเมืองพวกนี้ผัก
ครับ เป็นผักพื้นเมืองทางภาคอีสานใช่ไหมครับ เกิดตามป่าตามเขา โอเคครับเขาเรียกผักหนามนะครับ เดี๋ยวจะลองเอาไป ทำต่อดูกันนะครับ ขอให้ มีกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องการปลูกเกษตรรั้วบ้านชอบอยู่แล้วนะครับ ครับ
พญากาสัก
ครับ นี่คือพญากาสักครับป๋าปลูกไว้ โอเค
พญากา
เป็นพืชมงคลใช่ไหมป๋า
พืชมงคล
ครับ
เป็นพืช
ปลูกไว้ เป็นเหมือนคล้ายๆต้นสักแต่เป็นพญาเลยใช่ไหมใบใหญ่พญากาสัก
เป็นพญากาสักเป็นก็เป็นไม้แต่ไม่ใช่ไม้
โอ้โห ลงกระถางก็ได้นะครับ ป๋าปลูกไว้นานหลายปีแล้ว ใช้ได้ ออกดอกด้วยนะครับ ครับ
มันขยายเม็ดแต่ว่าเม็ดมันสาวไปมันบ่ค่อยออกเขาก็ตัดตรงนี้ทิ่มแล้วก็เอาตัวนี้
ตัด ครับป๋า
จะ
อ๋อครับ
ไปขุดเอา
ครับครับ
จะไปขุดเอาตัวนี้
อ๋อมีใครแบบตัดเราไปช่ำก็ได้แม่นบ่
ให้ บ่ได้
บ่ได้
เพราะว่า ขยายเป็น ไปก้าเม็ดแต่ว่ามันลำบาก
อ๋อเอา ทั้งเม็ด
นี่9 ปีแล้วก้าไม่ขึ้น
ครับ เหมือนต้นสักเนาะ อ๋อโอเคโอเค
แต่ถ้าเต็มที่มันจะประมาณ3 ฟุตนะกว้าง2 ฟุตนะ
ใบใช่ไหม
เลี้ยงเคยเลี้ยงแล้วที่ผู้การเก่าเอาไปที่ขึ้นไปเหนือ
อ๋อครับ 2 คูณ 3 ฟุตด้วยเหรอ
ไม่ นี่ใบนี้ไม่ถ้าสมบูรณ์นะ
ครับครับ สุดยอดเลยป๋า
แล้วกอง
ครับผม
นี่เห็นไหมเป็นหัว
เป็นหัว ดันกระถางแตกเลย
แตก
โอ้โหแจ๋วครับ
แต่จริงๆแล้วเขาขยายด้วยเม็ดแต่มันเพาะยาก
พญา กาสัก สุดยอดนะครับ
โอเค
ครับผมขอบคุณครับ
นี่อย่าลืมนี่
ได้ครับครับ นี้ เช้านี้โชคดีจริงๆครับได้ทั้งพืชทั้งกระถางนะครับ
มรดกมรดก
โอมรดกครับรวมทั้งได้ความรู้อีกเยอะแยะครับ
เอาไว้ถ้าไม่ทำมันก็เหมือนกระถางนั่นแหละ
ครับผมครับ เดี๋ยวจะเอาไปสืบสานต่อครับขอบคุณครับผม
ชายมันก็ไม่มีประโยชน์
หลังจากนี้ป๋าก็จะไปสร้างอาณาจักรใหม่ที่อุบลราชธานีนะครับ ก็เดี๋ยวจะตามไปถ่ายทำนะครับเดี๋ยวป๋าจะไปทำโคกหนองนาที่อุบลราชธานีนะครับ สำหรับที่นี่ผมก็จะสืบสานต่อนะครับโดยการเอาไปปลูกใน โครงการเกษตรในรั้วบ้านของผมนะครับ ขอขอบพระคุณนะครับช่องเกษตรรั้วบ้านชาแนลนะครับขอขอบพระคุณป๋าแขกอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ
เพื่อเป็นกำลังใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง ขอบคุณครับ ลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ